จับตาเฝ้าระวังพายุไซโคลน สิ้นเดือนมีนาคม 2564 ต่อต้นเดือนเมษายน 2564 หย่อมความกดอากาศต่ำอาจพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนเร็วๆนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ดึงความชื้นฝนเพิ่ม สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงดึกคืนของวันที่ 24 มีนาคม 2564 นะครับ วันนี้จะเป็นรายงานพิเศษ ภารกิจการติดตามเส้นทางพายุไซโคลน บริเวณมหาสมุทรอินเดีย บริเวณทะเลฝั่งอันดามันที่อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทย สิ้นเดือนนี้ต่อต้นเดือนหน้า ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปต่อต่อไป เมื่อทุกท่านกดแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูพายุฤดูร้อนระลอกใหม่หรือฝนที่จะเข้ามาบริเวณประเทศไทยกันนะครับ โดยเทียบเคียงโมเดลนะครับจาก meteorologygraphic.com โดยเริ่มพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตกนะครับ รวมถึงภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก จะมีฝนนะครับประมาณ 0.1 จนถึง 5 มิลลิเมตรนะครับ และบริเวณภาคใต้จะเน้นบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ฝนจะมีปริมาณ 2 มิลลิเมตรจนถึงประมาณ 7 มิลลิเมตร ส่วนบริเวณภาคตะวันออกนะครับมีฝนเล็กน้อย จะอยู่ที่ประมาณ 0.1 จนถึง 2 มิลลิเมตรนะครับ เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ต่อไปนะครับวันที่ 26 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันตก โดยจะมีปริมาณฝนนะครับประมาณ 0.1 จนถึง 5 มิลลิเมตร เป็นปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ โดยเทียบเคียงโมเดล GFS นะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะมีฝนในบางพื้นที่ ปริมาณฝนเล็กน้อยนะครับประมาณ 0.1 จนถึง 0.5 มิลลิเมตร ส่วนบริเวณภาคตะวันออกมีฝน ตั้งแต่ประมาณ 0.1 จนถึง 7 มิลลิเมตรและ 10 มิลลิเมตรได้นะครับในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนล่าง จะมีปริมาณฝนตั้งแต่ประมาณ 0.1 จนถึงประมาณ 10 มิลลิเมตรได้นะครับในบางพื้นที่ ต่อไป 27 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือนะครับ โดยปริมาณฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ จะมีประมาณ 0.1 มิลลิเมตรจนถึงประมาณ 15 มิลลิเมตรและ 20 มิลลิเมตรได้นะครับในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคตะวันออก จะมีฝนได้นะครับประมาณ 0.1 มิลลิเมตรจนถึง 15 มิลลิเมตรได้นะครับโดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบนๆส่วนบริเวณภาคตะวันตกก็มีฝนเช่นกันนะครับ ปริมาณฝนจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 จนถึง 5 มิลลิเมตรและบริเวณภาคใต้มีฝนประปรายตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนล่างปริมาณฝนประมาณ 0.1 จนถึง 5 มิลลิเมตรได้ต่อไปนะครับ ในวันที่ 28 มีนาคม 2564 จะเริ่มมีฝนกระจายนะครับทั่วประเทศไทย โดยปริมาณฝนนะครับประมาณ 0.1 จนถึงประมาณ 20 มิลลิเมตรได้นะครับในบางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่ 100% ต่อไป 29 มีนาคม 2564 ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับบริเวณประเทศไทย ปริมาณฝนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 จนถึงประมาณ 40 มิลลิเมตรได้นะครับในบางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่ 100% ต่อไป 30 มีนาคม 2564 ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณประเทศไทยจะมีฝนประมาณ 0.1 จนถึงนะครับในบางพื้นที่ 60 มิลลิเมตรได้นะครับต่อไปนะครับวันที่ 31 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสาน ปริมาณฝนนะครับประมาณ 0.1 จนถึง 20 มิลลิเมตรได้และในบางพื้นที่อาจจะถึง 30 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ปริมาณฝนประมาณ 0.1 จนถึง 5 มิลลิเมตรได้นะครับ และต่อไปนะครับในช่วงประมาณวันที่ 1 เมษายน 2564 เหมือนเราจะเห็นนะครับเค้าโครงของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือในอนาคตอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนได้นะครับเราจะต้องจับตาดูกันให้ดีนะครับในระยะเวลาต่อไป ว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ จะพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลนได้หรือไม่นะครับ โดยจะเริ่มมีการพัฒนาตัวนะครับจากโมเดลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับ และจากการที่มีการพัฒนาตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนนะครับ ก็จะมีการดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำงานนะครับ และฝนจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่บริเวณภาคใต้ตอนล่างภาคใต้ตอนกลางภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันตกและภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกนะครับรวมถึงภาคตะวันออก ภาคอีสานจะได้รับผลกระทบตามลำดับถัดไปนะครับต่อไปนะครับในวันที่ 2 เมษายน 2564 เราจะเห็นได้ว่านะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือกลุ่มฝนที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในลำดับถัดไป จะมีการพัฒนาตัวขึ้นนะครับ โดยปริมาณฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นจนถึงปริมาณฝนสูงสุดนะครับอาจจะมากกว่า 300 มิลลิเมตรขึ้นไป ในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับและในวันที่ 3 เมษายน 2564 จากโมเดล GFS meteorologic graphic.com นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนหรือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรืออาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในลำดับถัดไป กลุ่มฝนนะครับจะเริ่มเข้ามานะครับที่บริเวณภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ภาคตะวันตกภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับรวมถึงบริเวณภาคเหนือตอนบนด้วยนะครับในบางพื้นที่ และในวันที่ 4 เมษายน 2564 กลุ่มฝนตกหนักนะครับปริมาณฝนมีปริมาณมากจนถึงประมาณ 200 มิลลิเมตรเลยนะครับใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือ ของประเทศไทย และกลุ่มฝนปานกลางนะครับจะปกคลุมบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับจะเข้าไปปกคลุมที่บริเวณภาคอีสานทางตอนบนส่วน 5 เมษายน 2564 ก็ยังจะมีฝนนะครับเป็นฝนรินถึงปานกลางเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนและในช่วงวันที่ 6 เมษายนกลุ่มฝนหรือพายุไซโคลนหรือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะถอยออกไปนะครับจากบริเวณประเทศไทย และหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 7 เมษายน 2564 จะมีการดึงให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำงานนะครับ โดยกลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามานะครับที่บริเวณภาคอีสาน ทางตอนบนก่อนนะครับและจะเข้ามาที่บริเวณอีสานตอนกลางและตอนล่างเป็นฝนปานกลางจนถึงหนักในบางพื้นที่นะครับโมเดลสิ้นสุดแค่ในระยะเวลา ถึงวันที่ 8 เมษายน 2564 ดังนั้นนะครับขอให้ติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุไซโคลนที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไป
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ